ไหนมามีถามกันคิดถึงกันไหมเนี่ย มีเพิ่งกลับมาเนี่ยคิดถึงไหมมีคิดถึงมาม่า มีคิดถึงมาม่า คิดถึงมาม่านะก็ อุ๊ย คิดถึงมาม่าไหนมีหอมกันเอามีหอมกันเอามีหอมกันไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ย
มาหอมกันไม่ใช่เร็วๆมาให้หอมก่อนเร็วๆเร็วๆหอมพุงนะจบพุงนะดูอุ้ยเห็นนมเร็วๆนะ
เฮ้ย กล้ามแขนขึ้นน่ะ
หนัก
กล้ามแขนขึ้น
หนัก หนักหนักหนักเขาหนักนะคะ
โอ้ย
เขาหนักนะคะเนี่ย คิดไหมว่ามีหนัก รู้ไหมว่าหนักอะทิ้งตัวอย่างเงี้ยดูโอ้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 หนักโอ้ยตายเดี๋ยวอุ้ยไปอย่างนี้นะคะโอเคไปอย่างนี้นะคะกระดูกไม่มีอุ้ยคอ โอ้ยดูไม่มีกระดูกนะคะจริง
เสืออ้วนนะ
ไม่มีกระดูกไม่มีอะไรอยู่แล้วนะคะ ไม่มีกระดูกเลยนะคะเวลาอยู่กับนี้จ้าอุ้ยพี่เบลทำอะไร พี่เบลทำอะไรเขาถ่ายวิดีโออ่ะ เขาถ่ายวิดีโอหมูอ่ะ นั่นไงโอ้ตั้งดีๆเดี๋ยวเดี๋ยว หนูจะนั่งอย่างนี้เหรอ จะนั่งอย่างนี้เหรอ จะอยู่อย่างเงี้ยเหรอจะอยู่อย่างเงี้ยเขย่าอ่ะ แม่หอมนะคิดถึงอ่ะ คิดถึงจุดจุด คิดถึงจุดจุด จุดจะวาดกัดใจ ดู ไม่มีกระดูกค่ะ ไปแล้วค่ะเนี่ยไปแล้วค่ะโอ้จริงจริง
เหมือนนะนี่มากเลยอะ
ดูสิดูสิคะ ดูสิคะ ทิ้งตัวทิ้งตัวจุดจุด ดูจีคะ ตายจีคะอย่างเงี้ยตายจีคะ ทำไงเนี่ย คิดไหมว่าตัวเองหนัก คิดไหมว่าตัวเองอ้วน ไม่สนเลย ไม่สนเลยเหรอ ไม่สนใจมิเลย ไปแล้วค่ะดู ดูสิคะ
หนักมาก
ดูสิคะปีปีดู <laughs> พี่เบลจับ โอเคดูขาดูขาดูขาสิคะดูสนใจที่ไหนเราดูสิคะ มันเขี้ยวมันเขี้ยว รัก รักที่สุดสุดสวัสดขาดใจ ดูดูดูสุดสวัสดขาดใจ โอ้ยนามิกลับมาดูสภาพ สภาพ คิดถึงขนาดนั้นเหรออ้วนดูดิ ห่างไม่ได้เนาะ ห่างไม่ได้เนาะ มีเพิ่งเข้ามาเองอะดูสิ ทำไมมันคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห มีความสุขจริงๆเลยหมูว่างเนี่ย ดู เดี๋ยว นอนอ่อยพุงแยกพุงแตกเป็นเฉียงเฉียงเลยค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ <laughs> มันน่ามันใช่เนาะ นี่ไงนี่ไงคะพุงแตกนี่ไงคะพุงแตกนี่ค่ะมันนอนอ่อยพุงแตกโตพุงจมพูนี่ค่ะดูหางสิคะ โอ้มีความสุขโอ้โหดูหางโอ้โห ดูหาง แล้วทำไมน้องมันนอนชบมีขนาดเนี้ย นอนชบดู ดู ดู แต่ดีดูมาดู ดู ความสุขของหมูอ้วนค่ะ ความสุขของหมูอ้วนค่ะ